คราวนี้มาพร้อมกับของแต่งเกือบ สองแสน บาท สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมขอนำเสนอเป็น S พัน R R นะครับคันนี้เป็น S พัน R R สี tricolor แท้จะมาพร้อมกับ swing arm สีเงินแบบนี้นะครับผมเป็นรถ S พัน R R ที่หายากมากๆนะครับแล้วก็เป็นรุ่นยอดฮิตนะคือต้องเป็นสี tricolor สำหรับคันนี้มาพร้อมกับของแต่งเกือบ สองแสน บาทไปดูกันว่าคันนี้ได้อะไรบ้างสำหรับคันนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับล้อหน้าหลังนะครับ โอ แซด ไดสีทองผมบอกเลยว่าล้อ โอ แซด ตัวนี้เบาขี่ง่ายขี่มันแน่นอนชุดสี tricolor แท้ทั้งคันนะครับผมมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะเป็นคาร์บอนนะครับ Kevlar หล่อๆแบบนี้เลยท่อตรงรุ่น Austin เอ อาร์ นะครับผมตัว จี พี วัน อาร์ นะครับตัวนี้เป็นท่อไทเทเนียมบวกกับคาร์บอนเสียงอย่างเล้าผมบอกเลยนะครับสำหรับคันนี้จะได้พร้อมกับเบาะ Redline นะครับเดินด้ายมาเป็นตัว M Performance นะครับผมเป็นสำหรับเบาะคนนั่งนะครับทำให้รถดูสปอร์ตยิ่งขึ้นเบาะหลังนะครับถูกเปลี่ยนกลายเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับผมเป็นครอบท้ายนะครับทำให้รถดูเฟี้ยวสำหรับตัวนี้นะครับผมได้เป็น subframe คาร์บอนนะครับผมก็สามารถช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้รถดูสวยเฟี้ยวยิ่งขึ้นบังโคลนหลังคาร์บอนนะครับผมนี่ได้เป็นคาร์บอนแท้แบบนี้เลยนะครับพร้อมกับอกล่างสนามนะครับจะทำให้รถดูยาวแล้วก็อ้วนขึ้นนะครับผมตัวนี้คือเอาง่ายๆสำหรับคันนี้นะครับผมมีครบจบหมดที่ S พัน R R ควรจะมีพร้อมกับการ์ดแข้ง จี บี Racing นะครับผมเอาไปครบๆแบบนี้เลยยังมีอีกมากมายที่ผมยังพูดไม่ครบสำหรับของแต่งคันนี้เอาง่ายๆสำหรับคันนี้ก็ของแต่งประมาณ สองแสน บาทคันนี้เสนอราคาขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าลบของแต่งออกไปคันนี้เท่ากับ สามแสน เองนะครับออกรถสำหรับกรุงศรีนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย สี่สิบแปด งวดหรือ แปดพันสี่ร้อย หกสิบ งวดนะครับสำหรับกรุงศรีนะเอาง่ายๆเฉพาะซื้อล้อ โอ แซด นี่ก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับแสนสามเงินดาวนะปี สิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด เป็น S พัน เอ บี เอส Pro นะครับผมมี Quick Shift ขึ้นลงให้เรียบร้อยจากโรงงานเลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผมเลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆสำหรับ S พัน R R นะครับเพราะว่าตัวนี้ไมล์เท่านี้สภาพนี้หายากแล้วสี tricolor แท้แบบนี้สนใจติดต่อผมได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่อยู่ข้างล่างนี้นะครับหรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง สอง หก สาม เจ็ด หก เบอร์โทรร้าน ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง บัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์กรุงไทยข้างล่างนี้บัญชีเดียวเท่านั้นก่อนปิดคลิปเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์และท่อไอเสียกันก่อนดีกว่าครับผม เอกลักษณ์ของ S พัน ต้องที่นี่ขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์ครับผม